หลวงพ่อใหญ่พระเจ้ากือนา พุทธสถานพระเจ้ากือนา พุทธสถานพระเจ้ากือนา ตั้งอยู่ริมแม่น้ำกก หมู่ 8 ตำบลเวียงเหนือ อำเภอเวียงชัย จังหวัดเจียงฮายนะครับผม ปูชนียสถานตี้สำคัญของอำเภอเวียงชัย มีหลวงป้อกือนา อันตี้เป๋นเคารพสักการะของประชาชน พระพุทธรูปองค์นี้ก่อขึ้นด้วยปูน ด้วยอิฐปูน หน้าตักกว้าง 6 ศอก สูง 6 ศอก สร้างเมื่อ พ.ศ. 1928 พญากือนาเป็นผู้สร้าง พระองค์ทรงเป็นราชโอรสของพระเจ้าผายู เป็นเหลนของพ่อขุนเม็งราย ได้รับอัญเชิญเป็นกษัตริย์เชียงใหม่ และเป็นกษัตริย์ลำดับที่ 6 แห่งราชวงศ์เม็งราย เป็นผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ได้มาทะนุบำรุงหลายประการ เช่น ทรงสร้างพระธาตุดอยสุเทพ ทรงเสด็จเยี่ยมเมืองเชียงแสนอยู่เนืองๆ โดยเสด็จทางลำน้ำกก การสัญจรทางน้ำเป็นหลัก และทรงแวะประทับแรมที่ท่าน้ำพุทธสถานพระเจ้ากือนา และทรงสร้างพระพุทธรูปองค์นี้ จากนั้นก็สร้างบ้านแปงเมือง ในพื้นที่อุดมสมบูรณ์แห่งนี้ จึงขานพระนามนี้ว่าพระเจ้ากือนา
คำไหว้พระพุทธรูปหลวงพ่อใหญ่กือนา เดี๋ยวผมปามาผ่อใก้ๆ เลยครับผม นี่ครับ พระพุทธรูปหลวงพ่อใหญ่กือนา หรือว่าพระเจ้ากือนานะครับผม จะมีเก๊าไทรนะครับ ครอบไว้นะครับผม เดี๋ยวผมจะซูมหื้อผ่อใก้ๆ เลยครับ นี่ครับ อันนี้คือพระพักตร์ของพระพุทธรูปนะครับผม อันนี้เป๋นใบหน้าครับ เก๊าไทรจะครอบองค์พระไว้นะครับผม ตี้เฮาหันได้เด่นชัดก็คือใบหน้านะครับผม แล้วก็แก่นต๋าหรือว่าพระเนตรนะครับ ของพระพุทธรูปนะครับผม นี่ครับผม นี่ก็จะเป๋นด้านหลังขององค์พระนะครับผม ซึ่งเป๋นพระพุทธรูปตี้ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ